กูหมายถึงเปิดฮั้วเฮ็ดหยังให้ไก่เข้าไปนั่น หือ เปิดเฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง
เปิดเฮ็ดหยังยายสอน
หาหมากนาว หาหมากเล่น สิตำบักหุ่งค่ะ
ยายสอนเปิดฮั้วเฮ็ดหยัง ลูกบ่ได้ถามว่าลูกเปิด ว่าแม่เปิดตู้เย็นเฮ็ดหยัง
แม่ใหญ่สอนบ่ได้เอาฮั้วพ่อบาทมื้อนี้ บ่ หาก็มาแต่บ้าน ก็มายาม
ใช่ว่าแม่ใหญ่สอนสิมาเฮ็ดฮั้ว แม่ใหญ่สอนคือเป็นคนจังซี่ คือบ่มาใกล้ฮั้วใกล้ฮาว
จังว่า
แม่ใหญ่สอนคือเป็นแบบนี้
สิตำบักหุ่งตอนเที่ยงพี่น้อง พวกกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง
กับผัว
กับผัว
บ่แม่นหลานบ่
บ่แล้ว เขาว่าหลานในไกล
เมื่อคืนนี้นางไลฟ์สดทางติ๊กต็อกเยอะเอ้ย กับอีแม่ คนเบิ่งเป็นพัน
ส่องไฟไม่ได้
ได้อยู่ ได้ 1,000 เหรียญ
ขอบคุณค่ะ
เขาเบิ่งของแปลก ว่า
สอบของแปลก พาไปซ่อมรถหน่อย บ่ได้ไปกินปลา
มึงอยู่ซื่อๆ อ้วน สิมาซ่อมมาแซมหยัง
บ่ได้ไปกินปลาบ่อ่ะ
ปลาสาย โอ้ย บ่ต้องซ่อม
เดี๋ยวไปเอง เขาเสียไปเอง จูงไป
แล้วก็จังไป กลัวยังบ่ทันฮอดเวลาไป สบายดีเด้ออีแม่
สบายดีพี่น้อง พวกกำลัง
สบหัวฟูหัวหยุงถ้าบอก โอ้
แต่ว่าบ่ฮู้ยุงได้มาแต่งามมี แม่ใหญ่ไปหั่นกบมี ให้ก็เลยหั่นอันนี้
ล้างมึงลายนะ โอ้ย จะเป็นสกปรกเด้ ทั้งผัวทั้งเมียนั่น
อ้วนหน้าผมไปเกลือเขานะ ตาที่เกลือยังหนูใช่ครับ
อยากมาข้างนอก
ไปอัดหัวยังวะ
พวกกำลังเฮ็ดกินพี่น้อง ตำหุ่งตอนเที่ยง
แม่ ล้างเอาเด้อนี่เด้อ ไปกินครับ
แม่น
ได้ส่ำนี้แหละ
ไปล้างหน่อไม้ในหม้อเท่านั้นเร็ว
เออ ล้างน้ำใส่แล้วล้างเสร็จงาม
ล้างเสิร์ฟขึ้น แล้วใส่ต้มไข่นะแม่
ต้มไข่อยู่ทงแม่
<laughs>
ต้มไข่
มาฟังเรื่องราวอ่ะ ลูกชายของอันเมียพ่อใหญ่พายกันนะแม่เนาะ
แม่น
เป็นตาสงสารได้
เป็นตาสงสารฟังมันเว้านะ มันคำพร้าคำพลอย
มาบ่ มาบ่
ล้างเอาล้างล้าง
เดี๋ยวพ่อสิพาไปดอกรอบบ่ายก่อน
น่าไปนำ
นี่มันจะเที่ยงแล้ว
โอ้ย
มันเที่ยงแล้ว มันจะถึง
นี่นี่
โอ้ย มื้ออื่นจั่งไปเป็นหยัง แต่เช้า ก็ไปจอดไว้ เผื่อมันสิแปลงแล้ว
บ่เลย
ไปวันนี้
ก็บอกว่าต้องแปลง
ไปเห็นกระโตกบักหุ่งแม่ แม่สับอะไรจะไปเสียปลาเลย เลยบ่เห็น
สมน้ำหน้านะแม่
บ่ตะโน ฮะ
เดี๋ยวนี่ ตำบักหุ่ง เออ ตำหน่อไม้เขานะ
บ่เห็นเขาสิไปตำ
ในไสล่าง ล่าสุดบักหุ่งเสียพี่น้อง
ไปจับมันก็จะไปปลา
ตู้เย็นเอาเข้า
โอ้ย จะเป็นบ้าข้างนอกล่างเนาะ ต่อยหน่อมึงเอ๋ย
แค่เราเรียนเราใส่อยู่มันก็ใส่อยู่
จะเป็นไง
เขาจะไปเฮียนสร้าง
ไปนะ
เอากระโตกมาใส่นั่น แล้วเอาไปถิ่มตัวนี้นั่นจีโน่ เอาหมากนาวไว้ หมากหุ่งอีหยังหั่นโยนออกถิ่มโพ
ไปเฮียนสร้าง
<coughs> เมียตามแซ่บบ่นี่ ไปปูสาดอย่าโพน เอาสาดไปปู
ได้คนละสองโตกับจีโน่
นั่นแหละ สิไปป่นกิน
เตยเดี๋ยวเตย
นั่นทุกผู้แม่ก็เก็บลงมาให้แล้ว
ขอบใจแม่ มากินกับตำบักหุ่งนี่ ไปล้างหมากกระถินนะ
ล้างได้บ่
มึงน่าจะเอาแล้ว
ไอ้หลัง
ฟ้าวกิน กูสิพาไปนี่ ปากซองนั่น
ไปเฮียนสร้างทั้งหมดบ่ เขาอยู่ไปเฮียนแปลงรถ
ถ้ามึงไปเฮียนแปลงนะ มึงดีแล้ว ถ้ามันฮู้จักนั่น บ่แม่นสิเฮๆ ฮาๆ อยู่
แม่นเขามาเฮียนเป็นสร้างให้ดีแล้ว
ไปเฮียนกว่านำบักดำหา สิเซออยู่ไปโลด
อยู่อันนั้นกัน เขาไปตลาดก็
จะไปจะมาเอา
แม่สอน
โดย
เบิดเงินเท่าใดเนาะจ้า
เช้านี้
โอ้ย
โดย
เบิดพันปลาย
500 ค่ะ
บ่ได้เสีย บ่ได้เสียค่า บ่ได้เสียค่า
อีแม่น่ะ
โดย
เบิด 500
ไปก็ได้
อีแม่ได้หยัง
เอานี่เบิดหน่อยนะ
ตัวหนึ่งกับ
ไปก็ได้เงินเดือน
ถุงหนึ่งกับอันผักหอมผักเหม็นหั่นแหละ
นี่เสือ
ออกไปลูกสาวได้ส่งซองตัวตัวละ 100
เบิดเงิน 1,000 ว่าได้เท่านี้
อันยังก็แม่
ส่งกับเสือนี่
สิไปเฮียนสร้าง
อีแม่ใส่ปลาแดกตัวละ
ผ้าเหลือง
โอ้ ลูกบ่มักเดี๋ยวผ้าเหลืองนะ ลูกสาวมักมันเลย
ผ้าขาวบอก
หลังมึงอย่าไปเอาลงไหน เอาไปโหย
ผ้าขาว
อีแม่ใส่ไปแล้วปลาแดกนะ
ได้แล้ว
ลูกมีแต่ใส่ผ้าขาว กินมันหอมมันแซ่บ
เออ สิเอาใส่พอปิดใส่แล้ว
ข้าวนะ อุ้ยกุ๊ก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 ลูกข่อย ปิ้งงงยิงงงยิงตื่นแล้ว เรื่อยมาปิ้งไก่มื้อนี้เอ้ย
คือยังบ่ทันอยากปานใดวะ สิกินตำบักหุ่งอยู่แหละเล่น
แม่ดีไอ้หนูที่ขาวกิน
ยังนำหมักแตงบ่
แม่สอนวันน่ะพาไล่มาเด้อ
หมักแตงบ่ก็บ่ได้เรื่อง
ปลาลุง
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินตำบักหุ่งเยื่อนำกัน
มีแต่เมียมึงหั่นแหละยั่วมึงน่ะล่างยั่วอยู่เบิดคืน
เดี๋ยวจะกูตาเขียว
จานนั่งอีกแล้วเมื่อคืนเนี่ย
บ่บ่น่า เบาๆ
น้องหมู
อุ้ย งานหยังคะ
อืม
สมโภชที่22นี่
งานอันนี้เด็ด
พุทธาภิเษก
พุทธาภิเษก
เอาไม่ใหญ่มานะแม่ไปซะอีก
เดือนที่22
สวัสดีค่ะไปบ่ไปพุทธาภิเษกบ่มา
อ๋อ16
ปีจะ2 เดือน
เดือนนี้แหละ
หนา
เดือนนี้หนูก็สิไปเดือนหน้านี่
ไม่ทันว่าเลยว่ะ
ธันวาบ่ เดี๋ยวหนูก็สิไปตัวไกลๆชวนหอไปนั่งบ่วะ
โอ้ย
สูตรหนูก็จักอยู่ไสยาย สูตรปลาสมโภช
เดือนนี้กับเดือนนี้มันสิไปอยู่เดือนหน้ามันสิไปบ่
เดือนหน้าก็บ่แน่คือกันได้ไปเดือนหนึ่ง ไป
เกาหลีอะไร
กูก็ยังว่าวันที่22นี่ก็ยังว่า
เกาหลีใต้บ่เธอเลย
เกาหลี มานาซองมานาซอง
คืน 2ค่ำ
อยากเข้าฟิวอีกแล้วนะ
ตอนนมไปเอาไป หนี
ห่วงกับบ่มีเด็ดขาดเลยค่ะ
เฮ้ยยังบ่เข้า นี่ไง ยังบ่เข้า
จูงไปอ้วนโหลดมึงน่ะจูงไป
ได้ยัง
หัว
เนี่ยกลัวแดงบ่เข้าบ่เอาบัว
ไม่ได้ปิ้งโม
จูงไปเดี๋ยวนี้
คืนนี้
คืน
ไปใส่อีกไหมเนี่ย
ปลาห่วง
โอ้ยกินแล้วนะ
โอ้ย
ลูกยังไม่ทันอยากไปนั่นคือการแม่
เอามันมากิน เอามันจะ
มันน่ะแม่อ้วน
กินจังจัง เบิร์ซองใหม่
แต่แม่ลูกจะพายแม่ไปปกสอบไปละลายสับปะ
ไปเราก็สิไปซื้อ
อันนี้แม่ละลายหายได้ 200 มาสั่ง
กบปลาแม่
แล้วเราหน่าจะซื้อเอาเสือแขนยาวเสือกันหนาวเสือหนาว
นี่ก็เริ่มหนาวเลยเนาะ
อืม
หุ่นละลายเนาะ มันจะบ่เบิดนะ
มันเผ็ดแต่ว่า ล้างแห้งว่ามันแดงตอนปรุงกระแดง
สูงแล้วสิหาตัวนั้นน่ะ
แซ่บแท้
พอดีแม่พอดี
อ่ะ
ไม่จุงไปอะไรบ้าง
เอาจูไป
แนมเบิ่งทางเทิงแบบ ใช่ใช่ ลามลงไปทางลุ่มแบบ คนขาเต็มมันเนี่ย ยังงง
พุทธาพิเศษสมโพธิอ่ะเอา
เอ้ยไม่ใช่ซ้อนเดี๋ยวสิไป
มือซ้อมขำทำไมแม่
อืม แล้วไปสิ เราสิไปนั่งสวดอยู่เบิดคืน
แห้มบ่แม่
บอกออกมาสองขำเดือนหนึ่งเลย เดือนจะออกเดือนวันที่12กับสองมื้อแล้วก็
มันจะซ้อมยังวะ
แม่ อืม
ลงมาเมินมาเฮือนนี่นะ
แม่น เดือน12กับสองขำเลยที่มัน
เออมันนี่ก็14 15 16อีก6มื้อ7 มื้อ
อืม ก็คงกับวันที่22ใช่ป่ะ
ยายเดี๋ยวนี้ยาย
เอามาเรื่อย
แม่เป็นหนังบ่
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
อย่างอาบะ
มา
ตื่นนอนมาบัดแม่แกนแม่บอก นอนตื่นมามันหาแขน ยกมาค่ะไอ้นก
อ๋ออีแม่นั่น
เพื่อมาดัง
ส่วนอีแม่ได้
อีแม่นั่นไปถือศีลเพราะว่า
เหรอ
รอเนาะ
จินตนาการเห็นของผัวอยู่
มันเห็นรอทั้งแม่เห็นรอทั้งหน้าเซียน เริ่มห้องครัวห้องเหลืองครับ
เฮ้ยยกมาน่ะ
ปัจเจนพาเรื่องเหมือนหัว
อืม
จะตัวเดียวหาเว้นเด้อ ว่าเหลือคือเฮาเพราะว่าเล่นใช่ป่ะ
อืม
บอกพวกกูเป็นบ้า
ไปจบอยู่วับวับ
พวกกูเป็นบ้าคุ้มผายนะไปเมื่อ แต่เราเป็นพระ
ครูบาเดียว
เขาก็เนี่ยกับสี่กงแล้วเนาะ
ความเกี่ยว
คอยมาพระเจ้าลืมมาคุ้มผา แต่ได้พระก็ได้
จะไปมาหุ่มผาเรื่องยังบ่
เออ
ว่าชิ้นขึ้นปฏิเหตุนั่นแน่ <laughs> ส่วนจะไปห้องน้ำ
หน้าประเทศเสียงหั่นเลย
ไม่เข้าแล้ว
อืม
อืมอืม
อ่าครับ
อืม ดูหางชงว่ะ
แตกแล้วแตกอีกแล้ว
คืนเลย
สิไปหาซื้อเอียนมาอ่อมกินก่อน ต่อเด้อ
แหม
ของมันสิแซ่บนะ ผักสะไลด์กับบักลายหนึ่ง
อืมน้ำเนาะ
อืม
ก็น้ำอีกพอ
ลืมบอกตัวหนู
มึงจะไปบอกปากซอง
ไป
ยังไม่ได้ไปเนาะ
ไป
กูสั่งพามึงไป กูหาเมียมึงไปนำ
พามันเป็นละลายสาบ
แก๊ส
เราเขาจะเอามา
สร้างได้นะ
ครับ
อีเพิ่นก็อีแม่จะมาบ่จ๊ะมาบอกกัน
เหลือ สมัครจำชิน
มันถึงวันเสาร์ ถึงเสาร์อาทิตย์นี่แหละมันถึงสองนะ
พี่ก็สิมาจะ
แม่นแล้วมันก็ติดแต่เด้
พี่เลย
อยู่บ้าน ไปนำกัน
อย่าง
เนาะ
อ่า พุธพฤหัส
มายัง
เสาร์ วันนี้คงกับเสาร์โลดนะ
เนี่ย
เพิ่มเพิ่มนะ
เป็นน้ำใส่เสือพญานาคเข้าไป ว่านกับพวกงูนั่นน่ะ
ว่าตัวเธอหลังเมื่อคืน
ตัว200 200ถ้วย ไปขุดกบอีกจะมาพ้องูตัวบักใหญ่เลื่อยเลื่อยอยู่ใน
โอ้ย โอ้
งูเหลี่ยมงูขี้โกะ
ตัวหนูที่ไปบ่นี่
กบปวดถึง
ไป
มันไปหรอกมันเนาะมันหาเรื่องกันทั่วเธอก็เรื่อย
ไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
บ่ได้พอแล้ว